นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระต่ายน้อยกับดวงดาว ในคืนหนึ่งฟลอรี่กระต่ายน้อย นั่งอยู่ที่ลานบ้านมองดูดาวระยิบระยับบนฟ้า เขาใฝ่ฝันที่จะไปสัมผัสดาวดวงนั้นให้ได้ วันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังป่าลึก เพื่อหาวิธีไปยังดาว ฟลอรี่เดินเข้าไปในป่า และเจอกับเจ้ากบชื่อจ๊ะเอ๋ที่กำลังเล่นน้ำในลำธาร ฟลอรี่เล่าให้จ๊ะเอ๋ฟังเกี่ยวกับความฝันของเขาจ๊ะเอ๋ตั้งใจที่จะช่วยฟลอรี่ไปด้วยกัน เพื่อหาวิธีขึ้นไปยังดาว ทั้งสองเพื่อนใหม่เดินต่อไป และพบกับเจ้าผีเสื้อสีสันสดใสชื่อมินนี่ มินนี่ได้ยินเรื่องราวของฟลอรี่จึงเสนอให้พาไปหาเจ้าค้างคาวที่รู้จักทางไปยังดาว เพื่อช่วยให้ฟลอรี่ไปถึงฝัน เมื่อตกเย็นมินนี่พาทั้งคู่ไปที่ถ้ำของเจ้าค้างคาว ชื่อบ๊อบบี้ บ๊อบบี้รู้ว่ามีทางไปยังดาว แต่ต้องใช้เชือกยาวมากทั้งสามจึงต้องวางแผนร่วมกันเพื่อหาวิธีผูกเชือกให้ได้ ทั้งสามเริ่มทำงานร่วมกัน โดยมินนี่ใช้ปีกเพื่อช่วยยกเชือกขึ้น บ๊อบบี้ช่วยผูกเชือกและฟลอรี่ก็จัดการถือเชือกให้ตรง ทั้งสามเป็นทีมที่ทำให้การผูกเชือกสำเร็จ เมื่อเชือกถูกผูกเรียบร้อยสามเพื่อน จึงเริ่มต้นปีนขึ้นไปบนเชือก ฟลอรี่รู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน แต่เพื่อนๆทำให้เขารู้สึกมั่นใจ เมื่อทั้งสามปีนขึ้นไปถึงสวรรค์ พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางดาวระยิบระยับ ฟลอรี่รู้สึกยินดีที่ได้เห็นความฝันเป็นจริง และรู้ว่าเพื่อนๆคือสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจ ในขณะที่พวกเขากำลังสนุกสนานกับดาวดวงต่างๆ ฟลอรี่ก็คิดว่าจะไม่เพียงแค่เขาที่จะได้สัมผัสดาว แต่เพื่อนๆทุกคนก็มีส่วนร่วมในความฝันนี้ด้วย เมื่อถึงเวลากลับบ้านฟลอรี่ได้บอกลาเจ้าดาวและรู้ว่าการร่วมมือกันทำให้เขาไปถึงที่ที่เขาฝันไว้ และเขาจะไม่ลืมคุณค่าของมิตรภาพนี้ เมื่อกลับมาถึงบ้านฟลอรี่ตัดสินใจเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้เพื่อนๆในป่าฟัง เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือกุญแจสำคัญแห่งความฝัน และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความสำเร็จเกิดจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน